เฮ้ยสภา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 จอดก่อน
สภาสภาสภาจอดก่อน
โจ
ไม่น่าเลยพี่เรือง
ว่าไงครับผม ครับพี่
ขอบคุณครับไม่น่าเลยหน้ามือครับ สภาครับคือของผมใช่ไหมครับมันจะแข่งวันที่14ถูกต้องไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผมดูตารางแป๊บ
ใช่แหละ ของ DW อ่ะ
ซื้อเพลงใช่ไหมหรือเรื่องอะไร
ไม่ครับคือพวกผมไม่อยู่กันครับไม่ค่อยอยู่กันดีกว่า ขอเลื่อนไปวันที่13ได้ไหมครับ
สลับ
สลับอ่ะ
13หรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ งั้นเราสักครู่ได้ครับ1 นาทีแป๊บเดียวครับ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้คุยกับฝั่งโนโตยังครับที่คู่กับโนโต
ยังครับแต่คือสมมติถ้านอโตให้นี่คือสภาก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมถูกต้องไหม
ว่าเขาสะดวกเลื่อนหรือเปล่า ผมคือตอนนี้มันจับมาแล้วใช่ไหมเรื่องวันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมเลยต้องถามคนในสภาก่อนว่าเขาอนุมัติเรื่องไปวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่คือเบื้องต้นนะทางดูไว้ต้องคุยกับโนโตก่อนว่าได้วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ นี่ถาม
ขอบคุณค่ะ
ลองเรียกโนโตมาก็ได้ครับ
ผมรักพี่นะเว้ย
เออรู้แล้วไอเวน
นี่อาหารมาพอดีถามให้
ขนาดนี้พันเยอะขนาดนี้ใช่สวัสดีค่ะ
คือวันที่13มาดูไว้เขาไม่สะดวก แต่ผมบอกว่าให้คุยลองคุยกับโนโตไปก่อน
ใช่
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าโนโตอนุญาตเนี่ยเราสามารถเลื่อนวันให้เขาได้ไหม
เกี่ยวไอ้แค่ไอ้โนโตอนุญาตเราต้องถามโนโตว่าเขาสะดวกวันไหนถ้าเขาสะดวกทุกวันเราก็ไปถามคู่อื่นว่าขอสลับวันไหนก็ถามว่าดูไว้อ่ะ
อืม
ว่างวันไหนบ้างที่ไม่ใช่13ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนดูไว้แข่งวันไหนวะ14ไม่ใช่หรอ
14ครับ14
แล้ว14ว่างไหมอ่ะ
14ไม่ว่างครับ
14ไม่ว่าง แล้ววันไหนอ่ะ วันอื่นว่างไหมที่ไม่ใช่เนี่ยไอแลนด์
สัก 13ได้ไหมครับ
13ก็คือคู่แรกถูกปะ
ใช่ครับแค่สลับไปเฉยแค่สลับสักวันหนึ่งอ่ะ
อ่า13มันเป็นทีมอะไรวะ BC Over
อือฮึ
มึงคุยกับ BC Over เลย คุยได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
มันเร็วไปว่ะ
เออมึงคุยกับ BC Over ได้ไหมขอสลับแล้วก็ไปคุยกับโนโตถ้าเขาโอเคก็สลับขึ้นมาเดี๋ยวโยกคู่ได้เรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
อ่ะนั่นเดี๋ยวเราไปหา BC ก่อนก็ได้พี่
อ่า
เออ
ขอบคุณครับ
คุยเลย
เอ้ยมีน้ำอาหารไหมครับไอ้
เอามา ไม่มีมึงหาซื้อเองดิเฮียตังก็มีเยอะแยะ
เอ้า มันก็บ้าเปล่าวะทำไมไม่พูดกูดี
ไม่สองคนเล่น
เอ้ยอย่า อย่า อายาจะไปคุยธุระ
มึงว่าใครบ้าไอเรื่อง
ไม่บ่อยมิดบ่อยมิด
ได้ยินได้ยินเลยได้ยินเลยเขาด่าผม
บ่
เออ
พี่เขาด่าผมเขาด่าผม
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาด่าผม
เอ้ยจะตายแล้วนี่หิวให้หน่อยนี่
อะไรแต่มันต้องรีบคุยนะเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่นี่ไงมันไปคุยอยู่นี่ไงมันจะไปคุยอยู่นี่ไง
เขาจะทำรูป เสร็จอ่ะ อ๋อโอเค
อืม
เรื่องคุยกับ BC กับ OVER ก่อนว่า
ได้ครับ
ขอสลับได้ไหมแล้วถ้าได้ปุ๊บก็คุยกับ OVER เอยโนโตต่อดิ
อันนั้นช่างครับเปล่าครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่
ไม่งั้นเราย้ายไปแบบคู่หลังๆเลยดีป่าวะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ดีพี่ไม่ดีไม่ดีคู่หลังไม่ดี ถ้าเราเข้าคู่หลังปุ๊บแล้วเราจะบะจ๊ะเราก็จะแบบกดดันตัวเองสูงเว้ยพี่ มันจะมีแรงกดดันในตัวเองเยอะ
มันไม่ใช่อ่ะ
ก็เราถาม BC กับ OVER ก่อนพี่
มันก็มีค่าเท่ากันน่ะน้อง
ถ้าสมมติว่า BC กับ OVER เขาไม่โอเคเราก็ไปหาคู่ไอ้นี่ก็ได้อย่ามาแหย่มก็ได้ใช่ปะล่ะ โคตรเยอะเลยสัตว์ BC
นู่นตรง
ซ้ายมือ
นะ ตาย
นี่ OVER
ได้ก็คุย OVER ไง OVER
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 OVER อะไรไม่ต่อยเขาเราเขาเพิ่งมา
OVER
ครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
Boblee ครับ
เอ้ย Boblee ผมมีอะไรจะถามหน่อยครับ
ว่าไงครับ ว่าไงพี่บุญเลย
เออถ้า
พี่เรืองพี่เรืองพี่เหลืองพี่เรืองพี่เรืองพี่เหลืองบนไรอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์จะโดนนี่ทำเหี้ยอะไร
ฮัลโหลฮัลโหลได้หรือเปล่า
คือประเด็นว่า
อ่าครับ
คือผมอะอยากจะสลับคู่เฉยๆครับพอดีวันที่14พวกผมไม่ว่างอะกับโนโตอะ
ขอบคุณนะคะ
สลับวันไม่
อันนี้ แค่
สลับวันไม่
สลับวันหรือ
สลับวัน
สลับคู่สลับ
เปล่าพี่
ใช่ใช่ใช่
วันใช่
โทษทีโทษที
สลับวัน เออพี่บุญเรืองรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมถาม
อ่ะลอง
มี
พี่อ้วน
ถามมัน
น้ำอาหารไหมมีน้ำอาหารไหมขอน้ำอาหารก่อน
เปล่าอะไรพี่
กระเป๋าแปลกครับ
ของพี่ได้วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่14ครับต่อจากเราเลย
โอเคพี่รอแป๊บหนึ่งนะพี่
ครับผม โทษที เขากำลังคุยกันอยู่ แล้วมึงจะ donate มาทำเหี้ยอะไรแล้วมึงไม่ donate ด่าไอ้มี่ล่ะ
แล้วพี่เป็นไรอะ
ไอ้เหี้ยมึง donate ด่ากูทำส้นตีนอะไรครับ
ต้องรอพี่อ้วนมาพี่เดี๋ยวให้พี่อ้วนติดต่อไปได้ไหมครับ
สภาเขาต้องขอวันนี้ครับ ต้องขอวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำลงทำรูปทำอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามันได้เขาจะได้เปลี่ยนให้ไงครับ
จะด่าทำไมพี่โบร
เราลองแบบ
เดี๋ยว
พี่อะไรนะ
ติดต่อลองติดต่อดูครับแป๊บนึงครับ
ธุระ ลองติดต่อดูลองติดต่อ
พี่บ๊อบเคยเป็นว่าเก็บรถเข้ากระดาษแล้วมันไม่เข้าอ่ะพี่
คือประเด็น
พี่เรื่องพาผมไปเอาอาวุธก่อนดิ เดี๋ยวผมมานะครับ OVER
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
โอเคครับโอเคครับ
ไม่บอกไอ้ซีโร่เปลี่ยนชุดเลย
พี่ดักแชทเลยฝากดักแชทเลยใครจะไปปล้นก่อเปลี่ยนชุดรอแลนเขียวเลย ถูกเฮ้ยนี่ไอ BC พอดีเลย
เออ
BC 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 BC
ครับ
BC ครับ
ครับ BC มาคุยนี่เหรอได้ครับมานี่นี่
ที่เกาะไงไม่โทรหากันเลย
ครับพี่เลี้ยง
พอดีผมมาแข่งอ่ะแล้วมันไม่สะดวกวันที่14อ่ะขออนุญาตสลับวันหน่อยได้ไหมครับ
ขอสลับวันเหรอครับพี่เลี้ยงเดี๋ยวผมโทรหาพี่เบฟให้นะพี่
ได้ครับได้ครับ
ยับเลย
เฮียเฉิบพร้อมนำทัพอาลงเป็นกำลังซับ
พี่เรืองเพลงผมหมดแล้วว่ะแบบหมดเลยเหลือ3 ขวด
ไม่มึงจะเล่นเฟสไงมึงเอาไปไหนหมดอ่ะ
ก็เมื่อวานพอหลังจากเล่นเสร็จใช่ป่ะเล่นเสร็จเลข3พี่พอเล่นเสร็จปุ๊บก็เอาให้เขาไปหมดเลยให้ชุดหลักไปหมด
ค่อยขอก็ได้รู้ว่า
พี่เบฟน่าจะติดคิวหน้าครับเดี๋ยวผมให้พี่เบฟไปคุยที่แลนเขียวได้ไหมพี่
ติดต่อ
โทรมาดีกว่าไหม
ได้เลยไหม
ติดต่อเลยไหมเพราะมันต้องบอกสภาสภาบอกให้รีบอ่ะ
ให้ติดต่อข้างนอกเลยเหรอ
อ่ะได้ไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเค
บอกพี่เรืองบอกพี่เรืองบอก
ไม่เอาที่สะดวกดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่เบฟมาเดี๋ยวผมให้พี่เบฟโทรหานะ
เอาตามนั้น
ได้ครับ
โอเคครับ
อร่อยกินอีกแล้วก็มันอร่อยนี่นะ
ก็มันเหม็นเปรี้ยวนิดนะ
ก็มันกระเด็นนี่นะ
เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวพี่เบฟเข้ามาพี่เบฟกำลังเข้าเลยครับน่าจะติดคิว
ได้ครับ
โอเคครับ
เศษเรืองไม่น่าไหวนะ
มึงก็สิไม่ไหวไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
คือ OVER ไม่ติดครับพี่ต้องรอถาม BC อะครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่เรือง
ต้องโดนเทเซอร์
งั้นต้องไปคุยกับ NTR ไปตอนนี้ OVER ไม่ติด
เขาโทรมาบอกแล้วเหรอ
จะกินทำไมนักหนาวัดเรือ
ไม่ใช่กูครับน้องไอ้โง่ก็ยังไปขอบคุณมันนะมันด่ากูนี่
ก็กูได้ตังค์นี่ก็ให้กูแต่ว่าเขาด่ามึงกูเต็มใจขอบคุณทุกคนครับ
นี่ชอบอย่าเออ
อ่ะไม่ใช่นี่อะไรนี่โนโตครับ
ครับ
พอดีผม พอดีผมมีเรื่อง
เดี๋ยวคุยกับคนนี้เลยครับ
โอเค
ไม่ครับพี่
พอดีผมมีเรื่องจะมาคุยอะครับพอดีวันที่14อะพวกผมไม่ค่อยว่างครับเลื่อนเป็นวันที่13ได้ไหม อันนี้
เดี๋ยวต้องรอถามกันอีกทีครับถ้าแต่สลับเป็นวันหลังนั้นไม่ได้พี่14ว่างเป็น15ได้ไหมอะไรเงี้ย
พอดีไปถาม OVER แล้ว NT ไอ้นี่มาแล้วอ่ะ BC มาแล้วเขาบอกว่าเขาว่างหมดเลยอะตอนเนี้ย
คือเขาพร้อมที่จะสลับให้เราได้
ใช่
หนึ่งวันที่13เหรอพี่
อะไรนะครับ
สลับเป็นวันที่13
ใช่ครับใช่ครับ
ไปสลับเป็นวันที่15ได้ไหม15มีคู่อะไรไหม
15มีต้องมีคู่นึงอ่ะมีอย่างมาแหย่มแล้วก็อะไรนะกับเวลลี่
ก็ลองให้เขาไอ้นั่นก่อนเราไหมพี่แล้วเราเป็นวันที่15ไหม
เราวันที่13เราไม่ว่างใช่ไหม
เรื่องโนหนึ่งแค่นั้น
บางคนผมไม่แน่ใจต้องรอถามอีกที
เดี๋ยวลองถามอีกที
แต่ถ้าหลังวันที่14 15อันนั้นคือน่าจะว่างชัวร์ครับ
เดี๋ยวรอคุยกับแก๊งเราก่อนก็ได้ครับผมว่า
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับแล้วค่อยไอ้นี่บอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่พี่
ไป
ตัวผมก็เต็มอ่ะพี่
โพสทวิตบอกหน่อยนะครับ เยียหล่มพร้อมนำทัพ เอ้ยเฮียเฉินพร้อมนำทัพนี่หว่าเฮีย
เฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ยรถพี่จอนเหรอ
เออ
ผมรักคุณส้มๆนะครับ
ตู้
กูพร้อมมาเฮีย
ตู้
แต่กูต้องไปเอาเพน
ไม่ได้มีไรหรอก
มึงพังผืดเพื่อน
อันนี้พี่แต่มันพี่พันแดงเหรอ
เพนผมหมด
โอเคเดี๋ยวหนูไปแต่ง
มาดิเฮียกูหัวร้อนแล้วด้วยมาดิสัตว์
ครับ
เฮีย
พี่สมีหนูจะไปแต่งเป็นคนที่ชื่อส้ม
เฮีย
กะโหลกไอ้เฮีย
มึงไอ้กะโหลกเฮีย
เจ๊กูไปเอาเพนน้ำนึงได้ไหมอ่ะ
ก็มีพะแนงแล้ว
ไอ้นี่เอาพอยไปดิเนี่ยตัวแรง
โอเคซีโร่พาไปเอาหน่อยดิ
พร้อมแล้วเนี่ยผมปลอมเฮียมึงช่วยแต่งตัวให้มันดูจำได้หน่อย
เฮ้ยพี่ใครมีไอดี
เรื่องคุยเรื่องสลับวัน
อาวุธเรา
พี่ไปตู้มันรอไปตู้
เฮ้ย นี่ไอ้นามเนี่ยครับไอ้นามเนี่ย เฮ้ยตู้พอดีวันที่14อ่ะมันไม่ค่อยว่างกันอ่ะคือสลับมาเป็นวันที่13ได้ไหมอันนี้
3เลยเหรอ
เก่งจริงเก่ง
วันแรกเลย
จริง
ก็คือวันแรกเลยอ่ะ
ต้องรอถามคนในแก๊งก่อนอ่ะ
ได้
แต่รู้สึกเหมือน OVER เขาไม่ได้ติดไม่ติดนะเรื่องจะขอสลับวันอ่ะแต่ทีนี้ต้องถาม NTR ก่อนอ่ะ
งั้นขอถามคนในแก๊งก่อนนะ
โอเคได้
แล้วเดี๋ยวมาบอก โอเคป่ะ
โพสทวิตบอกก็ได้โพสทวิตบอก
เออได้ผมมาบอก
ไปพร้อม
พี่ไปว่าเขาถูก
แล้วกูเพิ่งไปมาคนโคตรเยอะ
อันนี้ผมแดงปะเนี่ยฮะแชงคูปะเนี่ย
ก่อน
น้องโอ้โหชัดเลย
ปีไปทำอะไรมาปี
ไม่ถามก่อนตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็โดนเนี่ยไม่หยุดเลยเนาะ
บอกตรง
เดี๋ยวเจอซาโบรอแป๊บเดี๋ยวซาโบมา
เลยสัตว์เราก็ได้ตลอดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเหมือนรอบนั้นไอ้มิด
รอแป๊บ
ที่บอกให้เละเทะจัด
นี่ไงเราก็ดูตรงนี้ก่อนไงวะพี่
โอ้ยกูบอกให้ดูตรงเนี้ยมันดูได้เว้ยแต่พอไปถึงศึกสงครามจริงๆอ่ะกูบอกให้มันลายตาเว้ย วิ่งวนไปวนมา
ไม่เอาไม้ งั้นเอางี้ป่ะใหญ่ใช้ไม้หนึ่งปีใครใช้ไม้หนึ่งปีคือแทงเลยไม่สนใจ ใครถือไม้หนึ่งปีใส่เรา
กูจะเล่าเหตุการณ์ล่าสุดให้ฟัง คือตอนแรกอ่ะกู ก็คือกูคิดว่ามันมี3กูไปกับไอ้มี่กูก็เก็บมันแล้วหลังจากนั้นแม่งมาอีกประมาณ 3-4 คน กูบอกให้เลยมันมาเรื่อยๆอ่ะต่อแถวกันมาเรื่อยๆอ่ะ
พวกมึงไปใส่ชุดวัวปะล่ะ
โดนลุมกระทืบ
ใช่มันเหมือนแบบว่าสมมติถ้ามีคนสลบปุ๊บ
ไป
แม้ว่าไม่ใช่พวกมันแม่งก็ปล้นหมดเข้าใจปะ
เฮียก็คงไม่มีแบบอะไรเป๊ะกับเราหรอก
บนวัวไม่บนต่อไม่มีวัวจริง
ไปเลย
วันนั้นเรายัง
วัวเดียว
ไปดิ ไปไหนก็ได้อะที่
กดตั้งก่อน
เราจะล้างบาง
ขอบคุณคนที่โดเนทให้หน่อย
กันเองเลยพี่ก๊อตเมื่อวาน
ขอบคุณนะที่โดเนทมาด่ากู นั่นมันมาแล้ว
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆบุญเรืองอะ
อ๋อแล้วมึงมาด่ากูทำไมนี่ ยัง
Yeah, all day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.